สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 2 ของการทบทวนเรื่องทศนิยมนะคะทีนี้เรามาดูนะคะการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ทศนิยม1ตำแหน่งจะมีส่วนเป็น 10 นะคะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งจะมีส่วนเป็น100ทศนิยม 3 ตำแหน่งจะมีส่วนเป็นพันนะคะ จากนั้นมาดูตัวอย่างนะคะ5ส่วน10ส่วน10 ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่เลข 5 1 ตำแหน่งทำยังไงก็ใส่จุดข้างหน้าเลข 5 แล้วก็เป็น 0 เห็นไหมคะ 1 ตำแหน่งแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 0.5 นะคะ ต่อไป 12 ส่วน 1,000 นะคะ 1,000 ก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่งใส่ 12 ก่อน นับมานะคะ นับจากเลขข้างหลังไปข้างหน้านะคะ 2 ไป 1 1 2 ได้เป็น 2 ตำแหน่ง ทำยังไงจะเป็น 3 ก็เติมเลข 0 จากนั้นใส่จุดแล้วก็เติมเลข 0 ไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราก็ได้ออกมาเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งแล้ว แล้วเราก็ตอบมาเป็น 0.012 นะคะ ต่อไปนะคะ 11 เศษ2ส่วน10นะคะ ให้ทำตรงนี้ก่อนนะคะ2ส่วน10 ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งเขียนออกมาได้เป็น 0.2 ถูกไหมคะ 1 ตำแหน่งเรียบร้อย จากนั้นจะตอบแค่นี้ไหมไม่นะคะเนี่ยมันยังมีเลข 11 อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราเอา 11 มานะคะ ตามด้วยจุดทศนิยมข้างหลังก็คือจุด2เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 11.2 นั่นเองนะคะ ต่อไป 14 ส่วน 5 นะคะทำตัวส่วนให้เราของเราให้เป็น 10 เป็นร้อยและเป็นพันนะคะ เพราะฉะนั้นพอมาพิจารณาที่เลข 5 5 อะไรได้ 10 มีไหมก็คือ 5 คูณ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเอา 2 ไปคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะ 14 คูณ 2 ก็ได้เป็น 28 นะคะ 5 คูณ 2 ก็ได้เป็น 10 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งใส่เลข 2 กับเลข 8 ทำยังไงจะเป็น 1 ตำแหน่ง นับจากหลังไปหน้า 1 ปุ๊บก็ใส่จุดก็ได้แล้วเป็น 2.8 นะคะ ต่อไปนะคะ1เศษ2ส่วน5ตรงนี้ก็ทำตัวนี้ก่อนนะคะ2ส่วน5นะคะ เอา2ส่วน5มาทำส่วนให้เป็น 10 เป็นร้อยเป็นพัน5คูณอะไรได้ 10 มีไหมก็คือคูณ2นะคะ เอาไปคูณทั้งเศษและส่วน จะได้เป็น2คูณ2เป็น4นะคะ5คูณ2เป็น10นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ได้เป็น 0.4 ตอบแบบนี้เลยไหมไม่นะคะ มาดูโจทย์ของเรายังมีเลข 1 นะคะ โจทย์เรายังมีเลข 1 เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 1.4 นะคะ เลข 1 ตัวนี้จะเป็นส่วนของจำนวนนับจะมาอยู่ด้านหน้านะคะ นั่นเองนะคะ ต่อไป7ส่วน2ก็ทำส่วนให้เป็น 10 เป็นร้อยเป็นพันมีไหมคะ2คูณอะไรได้ 10 ก็คือ2คูณ5เอา 5 ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ7คูณ5เป็น 35 2คูณ5เป็น 10 เพราะฉะนั้นส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ใส่ไปก่อน 35 และทำยังไงก็นับจากข้างหลังไปข้างหน้า 1 ครั้งนะคะ 1 ก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นได้คำตอบเป็น 3.5 แค่นี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแบบฝึกหัดนะคะ จะมีลิงก์ให้ทำนะคะ ก็กดส่งและกดเช็คคะแนนจากนั้นก็ส่งแคปหน้าจอส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูได้นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ